ผีโพงข้างทาง ผมชื่อธนงครับ อาชีพพนักงานขาย เมื่อก่อนผมเป็นเซลแมน ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าประจำอยู่ในกรุงเทพ และอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่หลายปี ต่อมาทางบริษัทได้แต่งตั้งให้ผมเป็นผู้จัดการต่างจังหวัด เอาเข้าจริงก็คือถูกย้ายนั่นแหละครับ ได้แต่บ่นในรถคนเดียวเพราะงานหนักกว่าเดิม แต่เงินเท่าเดิม ที่ว่างานหนักก็คือ ต้องขับรถเดินทางไกลบ่อยนี่แหละ ระยะหลังมานี้ ผมต้องขึ้นเหนือบ่อย มีทีมงานมาด้วยสองคน มีผม ออสกับเกษม เราผัดกันขับรถ คืนนี้ต้องเข้าที่พักก่อน เราได้โทรศัพท์จองไว้ก่อนแล้ว เป็นรีสอร์ทอำเภอรอบนอกเมืองเชียงใหม่ ไม่เกินสี่ทุ่มก็คงเดินทางไปถึง เราจึงขับรถไม่เร่งรีบนัก และจอดแวะกินข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง พอกินกันอิ่มแล้วรออาหารย่อย เราสามคนพูดคุยกัน ออสซึ่งเป็นคนในพื้นที่ ไม่รู้คิดอะไรของมัน ถึงพูดถึงเรื่องน่ากลัวขึ้นมา ออสเล่าให้ฟังว่า ก่อนที่ผมจะมารับงาน ได้ไปทีมที่มีกันสามคนผลัดกันขับรถผ่านลำพูนจนเข้าเขตเชียงใหม่ ตอนนั้นเวลาสองทุ่ม ทีแรกผมจะห้ามเล่า ขับรถกลางค่ำกลางคืนใครเขาให้พูดเรื่องผีผีสางสางแต่ฝนกำลังตกคงต้องนั่งรออีกครู่ใหญ่โต๊ะข้างเคียงก็ว่าง เลยปล่อยให้เล่าไป กะว่าฝนหยุดตกก็จะออกรถออสได้เล่าว่าเป็นคืนที่มีฝนตกอากาศมันก็ขมุกขมัว หกโมงเย็นยังมืดล่ากับสามทุ่มเลยทีเดียว ทั้งคนทั้งสภาพแวดล้อมมาช่างเหมือนกับคืนนี้เลยเกษมตั้งใจฟังมาก ส่วนผมนั่งเล่นโทรศัพท์แต่หูก็ยังได้ยินอยู่ดี รถยนต์แล่นผ่านสายฝนสู้ใหญ่ จนฝนเริ่มซา เราขับผ่านที่มีผู้คนอยู่อาศัยเข้าสู่เขตทุ่งนา ระหว่างที่ขับรถไป คนขับรถมองเห็นแสงไฟอะไรไม่รู้ตะคุ่มตะคุ่มอยู่สว่างเรืองๆเหมือนกระสือ ออสเป็นคนขับร้องบอกเพื่อนให้ช่วยดูที อะไรมันอยู่ข้างนอกเพื่อนๆเพ่งมองเพียงแวบหนึ่งแค่แวบเดียวเท่านั้นต่างก็พากันเบือนหน้าหนีท่าทางลุกลี้ลุกลนออสจึงถามแสงประหลาดนั้นคืออะไร จะใช่สิ่งที่เขาสงสัยหรือไม่ แล้วตกลงมันแสงอะไรล่ะ ผมถามทั้งที่ยังมองหน้าจอโทรศัพท์ออสก้ำกลืนคำพูดก่อนจะเปล่งเสียงออกมา ดูลาวมันจะยากเย็นเต็มที แสงนั้นมันคือผีโพง อะไรนะผีโพง ผมหลุดเสียงดัง จนเจ้าของร้านหันมามองออสเล่าต่ออีกว่า พอขับไปได้หน่อยเดียวเครื่องยนต์เกิดกระตุกขึ้นมาไม่ทราบสาเหตุในที่สุดก็ต้องจอดรถข้างทางเป็นหนทางเปี่ยวเสียด้วย ไม่มีไฟส่องทาง เมื่อเครื่องยนต์ดับเลือกจะหาอู่ซ่อมแถวนั้นคงยากและมันยังดึกมากแล้วไม่รู้จะทำยังไงต่อไปก็ต้องลงมาเปิดฝากระโปรงรถช่วยกันดูช่วยกันซ่อมไปตามเรื่อง รถคันนี้ของบริษัทเพิ่งผ่านศูนย์บริการตรวจเช็คซ่อมมาแล้วแล้วทำไมมันดับได้วะ อ๋อได้แต่ออกปากบ่นตามเรื่อง ต่างคนก็ต่างไม่สันทัดเรื่องเครื่องยนต์ก็แก้ไขกันเท่าที่ทำได้กำลังทำเพลินๆก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างใกล้เข้ามาเพื่อนคนหนึ่งแยกไปทำธุระส่วนตัว ได้ผวาวิ่งกลับมาเพราะเห็นสิ่งนั้นมันน่ากลัวเข้ามาสะกิดให้เพื่อนๆดู อะไรของเองวะยื่นปล่อยไปเรื่อยระวังโดนตามมานะเฮ้ย จะอะไรซะอีกล่ะที่จะตามมาก็ผีโพงข้างทางไง ออสไม่ชอบใจเสียเลยแต่มันจำเป็นต้องลงจากรถ ไม่ใช่เมื่อกี้กูเห็น หรือหันไปดูเองละกัน ออสกับเพื่อนอีกคนหันไปมองตามมือชี้ที่เห็นคือตาแก่เดินท่อมๆริมน้ำตอนนั้นแกหันหลังฉายไฟไปอีกทาง โอ้ก็คนหาส่องกบไง ออสกับเพื่อนอีกคนคลายใจตั้งหน้าแก้ไขเครื่องยนต์ต่อไป สายตาก็คอยแลหา รถคันที่สัญจรไปมา จะได้โบกให้ลงมาช่วยไหว้วานให้มาดูเครื่องยนต์ให้ที พอลองแก้ไขได้สักพักก็ให้สตาร์ทรถเครื่องยนต์ทำท่าจะทำงานได้อีกครั้ง ถ้าแก่หากบหันหน้ามาทางนี้ใช้ไฟเข้ามาใกล้ ต่างคนก็ต่างได้ยินเสียงแกงึมงำมาแต่ไกล จนแกเข้ามาในระยะเพื่อนกำลังบีบกุญแจสตาร์ทรถเป็นอันต้องหยุดเมื่อเสียงแกพูดมันวนเวียนอยู่ในสองคำเท่านั้น ปลาดุกปลาลิม ปลาดุกปลาลิม ออสที่กำลังซ่อมรถอยู่นั้นรีบแก้ไขมือเป็นระวิงเลย ถึงขนาดยกมือไหว้ขอพระคุณเจ้าให้ช่วยด้วยเถอะ พ่อโบกมือให้เพื่อนในรถให้บีบกุญแจ เครื่องยนต์สตาร์ทติดอีกครั้ง มันสั่นกระตุกนิดหน่อยก็จะทำงานได้ปกติ ทั้งสามคนโล่งใจไปตามๆกันรีบกลับเข้าขึ้นรถขับบืนออกไปทันที แล้วรู้ไหมตาแก่คนนั้นเป็นใคร เกษมถามเพราะตั้งใจฟังเอามาก จะอะไรเสียอีกล่ะก็ควรหากบไงทำให้กลัวไปได้ ผมพูดขัดขึ้น คิดว่าพวกนี้กลัวเกินเหตุเกษมอยากรู้เอามากลบเล่าให้เล่าต่อ ออสถอนหายใจ เล่าเองยังเครียดเอง ก่อนที่จะสรุป นั่นน่ะผีโพง เคยได้ยินบ้างไหม มันจะชอบออกหากินกลางคืน จับกบจับเขียดกินเป็นอาหารแต่กินสดๆนะ ออสเล่าต่ออีกว่า ผีโพงน่ะมักจะปรากฏช่วงเวลาแบบนี้แหละ เดินท่อมๆไปตามคันนาบ้างตามริมหนองน้ำบ้างเพื่อหาปลาหากบกิน และเวลาเดินจะร้อง ปลาดุกปลาลิม ปลาดุกปลาลิม ไปเรื่อยๆบางครั้งก็เป็นตาแก่ถือโคมไฟ บางทีก็เป็นคนหนุ่มแต่มีแสงไฟ เป็นผีที่คนทางเหนือกลัวกันมากแต่กับผมแล้วผีชนิดนี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ฝนตกพอปล่อยๆคงจะตกทั้งคืนแน่ เราจ่ายค่าอาหารและออกเดินทางต่อกะไปให้ถึงที่พักก่อนสี่ทุ่ม แสงไฟหน้ารถตัดสายฝนโปรยปลายลงมาไม่ขาดระยะ คนขับต้องใช้ความระมัดระวังรีสอร์ทที่จองไว้อยู่ลึกเข้าไปจากถนนสายหลักเป็นรีสอร์ทที่ออสกับทีมงานมาพักประจำเพื่อสะดวกในการออกงานขาย ปกติจะมาถึงก่อนค่ำในเมื่อดึกออกอย่างนี้ แล้วยังไม่ถึงที่พักทำให้ออสเครียดขรึมไปถนัดตา ผมคุมพวงมาลัยมองหนทางเบื้องหน้ากับกระจกส่องหลังไปด้วยถนนสายนี้เปี่ยวจริงและยิ่งขับยิ่งไกล ทั้งที่ฟังมารีสอร์ทอยู่ลึกไม่เกินสองกิโลเมตรแต่ผมขับผ่านท้องนากับป่าละเมาะน่าจะที่เดิมมาสองหนแล้วผมถามออสรีสอร์ทต้องเข้าไปอีกลึกไหม ออสบอกพี่ขับมาผิดทางแล้วทำเอาผมต้องบ่นทำไมไม่บอกก่อนต้องให้ถามตอนนี้ไม่ว่าใครมันก็เหนื่อยและง่วงพอกันนั่นแหละ ตอนนั้นเวลาน่าจะราวๆสามทุ่มได้ ผมขับรถเปิดไฟสูงวิ่งมาเรื่อยๆเพราะแน่ใจไม่มีรถวิ่งสวนมา ผมสาบานได้ว่าไม่ได้คิดเรื่องผีสางในหัวแต่ดวงไฟในทุ่งนาข้างหน้าแสงมันพิกล ไม่ได้สว่างจ้าแบบแสงไฟพวกหากบแสงที่ว่ามันเข้มข้นมีแรงกล้าอยู่ในตัว ออสไม่ได้หลับเหมือนเกษมสายตาจับจ้องไปที่เดียวกับผมปากก็บอกอย่าจอดรถนะพี่มันอันตรายมันก็แง่ละไม่มีเหตุให้ต้องจอดแถวนี้อยู่แล้วแต่แล้วเหตุที่ว่าก็สนองเราจนได้เหมือนแก้กันชัดๆเครื่องยนต์เกิดกระตุกขึ้นมาผมจำเป็นต้องจอดรถลงไปดู หม้อน้ำร้อนไปหรือว่าน้ำมันจะท่วมหัวเทียน ผมเปิดฉากบนมือก็เปิดฝากระโปรงรถ เราลงมาช่วยกันดูเครื่องยนต์กลไก โชคดีเกษมซ่อมรถเป็นอาสาจะดูให้เองผมเป็นลูกมือก้มๆเงยๆช่วยจับนั่นนี่ทันใดนั่นเองสายตามันพาไปเห็นเงาคนเดินมุ่งมายังรถของเราแต่เป็นการเดินหันลี้หันขวางไม่รู้จะเดินหน้าหรือถอยหลังดี ผมสะกิดเกษมให้ดูแปลกใจไม่แพ้ผมเหมือนกัน ตาแก่คนนั้นไม่ใส่เสื้อ ฝนตกไปปอยอย่างนี้ไม่หนาวบ้างหรือไง ออสปากคอสั่นเพ่นแวบเข้าไปในรถทันทีปากก็บอกจะสตาร์ทรถให้ผมกับเกษมก้มหน้าแก้ไขรถต่อไป ปรากฏว่าหม้อน้ำแห้งเราหันไปมองแถวนี้เป็นท้องนาน้ำท่วมก้าข้าวเอาถังไปตักน้ำขึ้นมาเติมได้ไม่ยากผมหิ้วถังน้ำลงไปไหลทางไปตักน้ำจากคูขึ้นมา ในตอนนั้นเองที่ผมเข้าไปใกล้โคนหากบห่างกันเพียงมีคูน้ำกั้น ในตอนนั้นไม่คิดเงยหน้าขึ้นไปดูจนกระทั่งได้ยินประโยคคุ้นหู ปลาดุกปลาลิม ปลาดุกปลาลิม ผมตัวชาถ้าจะทำถังน้ำหล่นพอเงยหน้าขึ้นถึงดูออกเจ้าของเสียงบ่นประหลาดเป็นตาแก่แก่ผอมมากจนเห็นชายโครงกำลังก้มลงจับกบตัวเป็นๆขึ้นมา แล้วกัดกินกวบกรวบเสียงกบร้องแอกเลือดกบไหลย้อยมุมปากผมยืนมองนิ่งตาแก่จึงหันมาจ้องตาผมทำเอาตะลึงเรื่องเล่าของออสดังขึ้นมาในหัวทำเอาใจหายว่า มันน่ากลัวกว่าที่เล่าไว้เสียอีกเพราะเบ้าตาของแกลึกดวงตาสะท้อนกับแสงไฟและเป็นสีเขียวหรือสีแดงและส่องสว่างว่า นั่นมันไม่ใช่ดวงตาของคนแล้วพ่อเขมือบกบทั้งตัว ตาแก่ก็ค่อมตัวมองหาไปตามพื้นอันเต็มไปด้วยโคลนฟ้าก็บ่นงึมงำงึมงำฟังไม่ถนัดทำท่าเดินไปทางอื่นไม่สนใจคนทางนี้ ในตอนนั้นเองผมหันหลังได้ หิ้วถังน้ำวิ่งไม่คิดชีวิตกลับมารวมกับพรรคพวกในตอนนั้นผมไม่กล้าบอกว่าไปเจออะไรมา พอถึงรถก็เข้าไปเติมน้ำเกษมเอาผ้ามาลองกับร้องบอกให้ระวังน้ำร้อนพุ่ง ผมพะว้าพะวงหันไปมองด้านหลังโชคดีตาแก่ย้ายไปหากบทางอื่นผมกลับไปตักน้ำมาเติมจนกว่าจะเต็มสาบานได้ว่าหัวใจเต้นแรงมากด้วยกลัวว่าแกจะกลับมาอีกความคิดชั่วแล่นจี๊ดขึ้นมา เรื่องเล่าของออสมาจู่โจมเข้ามาในหัว แล้วแกจะเป็นอะไรไปได้อีกเล่า ถ้าไม่ใช่ผีโพงอันน่าสะพรึงกลัว ผมต้องสลัดความคิดนั้นออกไปจากหัว บัดเดี๋ยวเติมหม้อน้ำเสร็จรถสตาร์ทติดก็ได้ออกไปจากที่นี่แล้วผ่านไปครู่หนึ่งออสรอสตาร์ทเครื่องยนต์แต่ยังไม่ติดเกษมบอกรออีกหน่อยตอนนั้นผมไม่น่าหาเรื่องมองไปทั่วเลยเพราะตรงนั้นตรงไหลทางในฝั่งของเราแสงไฟในมือของผมฉายไปสะท้อนกับดวงตาสะท้อนแสงไฟคู่หนึ่ง และเกษมก็เห็นเข้าแล้วเช่นกันถึงกับอ้าปากค้างพูดไม่ออกตาแก่ผีโพงข้ามคูน้ำมาฝั่งนี้แกเดินเข้ามาใกล้ระยะห่างจากรถเราไม่กี่เมตรเท่านั้นแสงสว่างเหลืองๆรอบๆตัว ยิ่งทำให้ดูน่ากลัวขึ้นไปอีกผมไล่เกษมให้ขึ้นรถพอปิดฝากระโปรงเสร็จผมก็เผ่นตามเข้าไป คว้าเอาพระเครื่องหน้ารถมาพนมมือสวดมนต์อิติปิโสภควาดังลั่น เรื่องแบบนี้เจอปั๊บให้รีบหนีทันที เพราะสิ่งนั้นมันไม่ใช่คน ผมจำคำพูดของคนเฒ่าคนแก่ได้ดีตอนสอนสั่งเด็กน้อยไม่ให้เที่ยวเล่นสนกลางค่ำกลางคืนไม่คิดว่าภายหลังจะเจอเข้าจริงๆออสนั่งประจำเบาะคนขับไม่คิดจะหันไปมองด้านหลังรถอาศัยอ่านภาษากายจากเพื่อนก็รู้แล้วไปเจอดีอะไรมา บิดกุญแจรถและเหยียบคันเร่งเดชะบุญรถติดเครื่องยนต์ใช้ได้ ล่อถอนหายใจดังเฮือกบืนรถจากไปทันที เรื่องนี้ผมมารู้ภายหลังจากคนในพื้นที่ถนนเส้นนี้มักจะมีคนเจอผีโพงบ่อย โดยมากจะเป็นคนนอกพื้นที่ส่วนคนที่รู้จะหลีกเลี่ยงใช้สัญจรในเวลากลางคืนมีตาแก่คนหนึ่งในหมู่บ้านเป็นบุคคลต้องสงสัยจะเป็นผีโพง แต่แก่มากแล้วชาวบ้านไม่อยากเข้าไปยุ่งด้วย ได้แต่ปล่อยให้เป็นไปตามเวรตามกรรมสำหรับผมประสบการณ์สยองครั้งเดียวก็เกินพอ รอดมาได้เส้นผมไม่มีร่วงสักเส้น หัวไม่โกนก็บุญโขมากแล้ว เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากพวกคุณถูกใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ